ครับ สวัสดีครับ ไผน้อ ทำงานซอยบ่ ทำงานเด้อครับ โอ้ย งานด่วน งานด่วน <coughs> งานด่วนเด้อครับ ขอทำงานก่อน ใกล้จะสว่างนะ ทันได้เอาอยู่ ไผน้อ คือชื่อภาษาอังกฤษ <laughs> อยู่ดึกแท้เพิ่นว่า <laughs> ผู้ใดล่ะ อยู่ลึกแท้น้อครับ ว่าซั่น งานด่วนบ่ครับ ครับ งานด่วน <laughs> เคลียร์งาน เคลียร์งาน บ่เทื่อได้ไปธุระ <laughs> งานบ่ด่วน บ่มีเวลา กลางเว็นก็ได้ ขอบคุณเด้อ ผู้จักผู้ใดดอก ป้าแมว อ๋อ ป้าแมวกับผู้ใดหั้น ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อว่าจั่งใดวะ อ่านว่าจั่งใดวะ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณป้า ป้ายังไม่นอนเลย ป้าแมวก็น่าจะ 3-4 ทุ่มแล้ว ครับ พอได้ทำตามหน้าที่เพิ่นแจ้งเตือนมา ป้า เขาบอกว่า หนุ่มเมืองชลไม่ค่อยเปิดค่ามองเห็น ก็เลยให้เปิด อ๋อ บ่แล้วซ้ำป้าเอ้ย ใส่ด้ายผิด โอ้ ฟ้าวหลาย ร้อยด้ายผิด คาแต่ซองด้าย <laughs> ร้อยด้ายบ่ถืก เย็บเซยอยู่ อ่ะ ขอบคุณกำลังใจเด้อครับเด้อ ขอบคุณกำลังใจป้าแมว ขอบคุณกำลังใจ จักภาษาอังกฤษเพิ่นจักชื่ออิหยังดอก อ่านบ่ออก อ่านบ่ออกเลย จักแม่นชาอิหยังนี่ล่ะ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้ครับ ร้อยด้ายบ่ถืก ขาด เย็บจนสิหอบ ติดแขนเสื้อครับ ติดแขนเสื้อ ขอบคุณกำลังใจครับ สามล้านดวงใจ ส่ำใดก็เอาครับ ส่ำใดก็เอา ยุงก็หลายๆ มื้อนี้ ก็จั่งลมหนาวแหละ มีลมหนาวแล้วก็ยังมียุงอยู่ ยุงหลายๆ มื้อนี้ ขอบคุณกำลังใจ ทำงานกะดึกคือกันครับ ว่าซั่น ไผว่า <laughs> จักอ่านมาจากไหนแนวภาษาอังกฤษเนาะ แม่นไผว่า ทำงานอยู่ไสน้อนี่เนาะ อยู่กรุงเทพฯ หรืออยู่ต่างประเทศเนาะ ชื่ออิหยังนี่ล่ะ ชา ชาญชัยบ่ ชาญชัย อิหยังนี่ล่ะ สักอย่างนี่ล่ะ ไส้ๆ นี่ล่ะ <laughs> อ่านบ่ออก อ่านบ่ออกหรอกภาษาอังกฤษ ขอบคุณเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจ 4 ล้านดวงตาเด้อ ที่มาเป็นกำลังใจให้ครับ อ่านบ่ออกหรอก <laughs> อ่านบ่ออกก็เดาๆ ไปเนาะ <laughs> ไปเลย ป้าแมวว่า คุณโชคชัย โอ้ โชคชัย โชคชัย โชคชัยไอติม โชคชัยไอติม อ่านว่าโชคชัยบ่ ป้าแมวอ่านออกอยู่ว่าโชคชัยว่าซั่น อ๋อ อ่านว่าโชคชัย โชคชัยก็สิแม่นไอติมเท่านั้นแหละซั่น <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อไอติม ไอติมก็เฮ็ดงานเดิกคือกันบ่ บ่ทันเลิกบ่ คุ้มนั้นบ่ทันเลิก คุ้มนั้นเขาเจ้ามีสังสรรค์กันเนาะ โอ้ย บ่เห็นหุงปานใด <laughs> ขอบคุณจ้า 4 ล้านดวงใจ โอ้ เฮ็ดไปซั่นล่ะ งานแก้ งานแก้ตัวนี้ อยากให้มันแล้ว อยากให้มันเสร็จสิ้นไป ก็เลยง่วงนอนแหน่ ก็เลยหาหมู่คุยจักหน่อย ย้านบ่แล้ว ไปกฐินนำเขาเจ้าอยู่บ่ ไอติมมื้ออื่น เอ้า ยายจอยบ่มา <laughs> ยังบ่นอนบ่จ้า ว่าซั่น ยายจอยก็ได้ <laughs> ขอบคุณครับ ใกล้แล้วล่ะยาย ทีแรกว่าสิให้มันแล้วตี 3 บ่แล้วยายเอ้ย สิลุยสิตี 4 พุ้นล่ะยายเอ้ย หลุดไปใส่ตี 4 พุ้นน่ะ <laughs> บ่ได้ไปครับ ว่าซั่น งานด่วนครับ งานด่วนคือกัน เออ เขาเจ้าเตรียมสิไปกฐินเนาะ มื้ออื่นเนาะ ย้านบ่ได้ไป นี่บ่ได้ไปดอก เพราะว่ามีงานดองอยู่ มีงานดองอยู่มื้ออื่น ก็เลยบ่ได้ไปนำเพิ่นดอก อยากไปอยู่ อยากไปเก็บภาพบรรยากาศเนาะ งานบุญกฐินแหม โอ้ เสียดายอยู่ บ่ได้ไปนำเขาเจ้า มันไกลนี่แหละ ปราจีนบุรีพุ้นเนาะ ปราจีนบุรี ไกลโพด ฝากแต่เงินน่ะไปเฮ็ดบุญนำเขาเจ้า เอ้า บางทีละฟ้าวหลาย ลืมใส่หางม้า ฟ้าว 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 มันเดิก มันเดิก มันเดิกแล้ว เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่ก็ได้เดิก <laughs> โอ้ย ผมก็บ่ได้เปิดแสงขึ้น ยายจ้อยเบิ่ง เปิดแสงก่อน สมพรบ่เห็นหมู่ โอ้ย ผมบ่เปิดแสงขึ้น <laughs> ยายจ้อย ป้าแมว สวัสดีจ้า ว่าซั่น ขอบคุณครับ 6 ล้านดวงตาดวงใจเนาะ ที่แวะเข้ามาเบิ่งคนเฮ็ดงานเดิก โอ้ย อยากแล้วอยู่ มันว่าจะแล้วมันก็บ่แล้วจักเทื่อ เขาก็เลยเล่นแต่โทรศัพท์บ่ สิว่าติ <laughs> คาเบิ่งแต่โทรศัพท์มันบ่แล้วว่าจัก <laughs> ขอบคุณกำลังใจครับ 6 ล้านดวงใจ ดวงตา ดวงตา ที่มาให้กำลังใจครับ กำลังฟ้าว กำลังฟ้าว ตะกี้ก็บ่ฟ้าว <laughs> มาทักทายกันครับ มาให้กำลังใจ โอ้ย เป็นกำลังใจครับ ก็บ่ได้เหงาผู้เดียวเนาะ บ่ได้เปิดฮอดเพลงฟัง มันเดิกแหละ ย้านเขาเจ้าอยากไล่ ย้านเขาเจ้าอยากไล่ก็เลยบ่เปิด เขาเจ้านอนเบิดแล้วเนาะ แถวๆ สิแจ้งแล้วได๋ ตี 4 แล้ว คันบ้านนอกเฮาตื่นแล้วได๋ ตี 4 นี่ ตื่นมาหานึ่งข้าวนึ่งปลาแล้ว เตรียมตัวสิเมือท่งเมือท่าแล้ว <laughs> นอนพร้อม <laughs> นอนพร้อมเจ้าว่าซั่น ยายจ่อยว่า <laughs> เอา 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 มันมีจดหมายมาหลังบ้านยายจ่อย ผมบ่ได้ขึ้นจักเทื่อเนาะ ผมบ่ได้ขึ้นจักเทื่อหลาย จดหมายมาว่าให้เจ้าเปิดค่ามองเห็นแหน่ว่าซั่น เฮ็ดแต่คลิป ก็เฮ็ดไปพอปานนั้นล่ะ คลิปก็เอาแต่เพิ่นสิมาเบิ่ง คลิปก็บ่อยากดีปานใดเนาะ เพิ่นอยากให้ไลฟ์ ยามกลางเว็นก็บ่ได้ขึ้นแล้ว มันยาก ยามกลางเว็นก็ยาก มีไสน้อบ้านสักกระดาษเนาะ โยนหน้าโยนหลัง ขอบคุณกำลังใจครับ ได้จักนาทีเลย 12 นาทีเลย เอา 15 นาที ยายเอา 15 นาที ผมบ่เอาหลายดอก เย็บแขนให้เพิ่นเบิ่งนี่ล่ะ เย็บแขนเสื้อ <laughs> เฮ็ดจั่งใดเป็นช่างเย็บผ้าก็สิเย็บผ้าตั่วให้เพิ่นเบิ่งเนาะ เป็นช่างเย็บผ้า ก็โซ่เย็บผ้าเนี่ยล่ะ <laughs> โอ้ย เขาเจ้าสิว่าเด้อ ข้อยก็เฮ็ดเป็นอยู่ เขาเจ้าก็สิว่าว่าจัก <laughs> ครับ ป้าแมวครับ ขอบคุณกำลังใจครับ ป้าแมว หลับฝันดีเด้อ ป้าแมวเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ที่มาให้กำลังใจ ผมก็ใกล้จะแล้วแล้วล่ะ 30 นาทีครับ ตั้งเวลาใส่เลย บ่เกิน 30 นาที ผมก็เสร็จแล้วล่ะ ครับ ก็เวลาไลฟ์สดก็ให้มันแบตหมดพอดีว่าซั่น <laughs> ป้าแมวก็ได้ แมวก็แบตหมดคือกัน ตามสบายครับ ตามสบาย ตามสบาย ผมอะเย็บบ่แล้วดอก ก็สิได้ลงไลฟ์แล้วล่ะ 2 นาที 2 นาที คลิปสั้นๆ ให้เพิ่นเบิ่งนี่ล่ะ บางเทื่อมีผู้อยากมาเบิ่ง <laughs> บ่เห็นดอก มันบัง สถานที่มันคับแคบ มันก็เลยตั้งกล้องส่องเบิ่งชิ้นงานบ่ได้ กล้อง สถานที่มันคับแคบหลาย ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่สุกายครับ มา น้องนม น้องนม ว่าซั่น จ้า จ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับพี่สุกาย โอ้ย ตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อต เอ้ย หัวเป็นน็อต ตัวเป็นเกลียว <laughs> คือพี่สุกายนี่ล่ะ <laughs> บ่ได้งานเด้ครับมื้อนี้ บ่ทันได้งานอยู่ นี่ล่ะงานผม ได้แค่นี้ล่ะ ได้แค่นี้แหละ อะไรก็ได้ก็เอาเนาะ ป้าเนาะ ได้แค่ไหนก็เอา ตามภาษาเรา ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ขอบคุณจ้า <laughs> หัวเราะมา <laughs> ยายจอยกับพี่สุกาย หัวเราะ หัวเราะคนขยันว่ะ <laughs> ขยันเป็นบางเวลา บ่แม่นขยันดอกครับ งานมันอันนี้ซื่อๆ ดอกเจ้าของ คันมันเฮ็ด คันมันเด้งตั้งแต่เว็นก็สิแล้วแต่เว็นอยู่ ถ้าจับนั่นบายนี่ มันก็เลยค่ำมืดขึ้นมา มีแต่แนวสิไปเนาะ ธุรกิจก็ได้ มันเสียงหยัง ลมเลย ลมหนาวแล้วครับ บ้านเฮา ลมมานี่สองมื้อแล้ว ฝนเงียบไปแล้ว จะเข้าลอยกระทงแล้วเด้ ก็จะฮอดลอยกระทงแล้ว เดี๋ยวก็งานลอยกระทงนี่ก็ ของลอยกระทงเพราะว่าปีใหม่เนาะ โอ้ ไวเลย ไว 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 หาเงินนำบ่ทันเลย ปงนำบ่ทันเงิน ไปครับ 15 นาทีแหละ ก็โบกมือบ๊ายบายกันเท่านั้นตั๋ว ป้า ขอบคุณครับ ขอบคุณยายจอย อีสานฝรั่ง ขอบคุณน้องไอติมเนาะ FC เพิ่น แล้วก็ขอบคุณพี่สุกาย ป้าแมวเนาะ ที่ลงมาทักทายก็หลายๆ คนอยู่ครับ เพิ่นก็ผ่านไปผ่านมา เพิ่นก็มาเบิ่งให้อยู่ หลายคนเติบอยู่ <laughs> อ่ะ บ๊ายบายตั๋ว มันได้ 17 นาที ว่าเสีย 15 นาทีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันไลฟ์หน้าครับ ขอบคุณครับ